วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสิงคโปร์เร็วกว่าที่ประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องไลบรารี โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัล สิงคโปร์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลอเรนซ์ วอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสาธารณรัฐสิงคโปร์ เฝ้าทูลละอองพระบาท รองนายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลเรื่องความสัมพันธ์ด้านต่างๆของสิงคโปร์กับไทย เช่น ด้านพลังงาน ด้านการค้า การท่องเที่ยว การทหาร รวมทั้งความร่วมมือทางพลังงาน การท่องเที่ยวของภูมิภาคเอเชีย การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศพัฒนาไปในทางที่ดี และสิงคโปร์ยินดีรับเสด็จเสมอ
Your Royal Highness. Thank you. Thank you. Thank you.
เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปภัตตาคารเจด โรงแรมเดอะฟูลเลอร์ตัน สิงคโปร์ ในเตียวชีเฮน รัฐมนตรีอาวุโสและรัฐมนตรีประสานงานด้านความมั่นคงแห่งชาติสาธารณรัฐสิงคโปร์ ตั้งพระกยาหารกลางวันถวาย
I still keep the the picture with the with uh, Singapore.
ตอนบ่ายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์อารยธรรมเอเชียพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสิงคโปร์เป็นอาคารเก่าแก่ทางประวัติศาสตร์มีห้องจัดแสดง สิบเอ็ด ห้องเป็นที่รวบรวมศิลปะวัตถุและโบราณวัตถุล้ำค่ากว่า หนึ่งพันสามร้อย ชิ้นจากแหล่งอารยธรรมต่างๆในเอเชียทั้งจีนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียใต้เอเชียตะวันตกอารยธรรมอิสลามและไทยพิพิธภัณฑ์ตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้เปิดพื้นที่แสดงเพิ่มไปทางอาคารที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสิงคโปร์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรนิทรรศการ Manila Galleon from Asia to the America เป็นนิทรรศการชั่วคราวแสดงระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิพิธภัณฑ์ร่วมมือกับพิพิธภัณฑ์ซานออกัสตินกรุงมะนิลาและกลุ่มพันธรักษ์อิสระที่เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมเม็กซิกันและศิลปะพื้นบ้านจัดขึ้นเพื่อแสดงศิลปะและวัฒนธรรมที่เกิดจากการเชื่อมโยงทางการค้าระหว่างเอเชียกับอเมริกาและยุโรปแสดงให้เห็นถึงบทบาทเมืองท่าในการแลกเปลี่ยนและหลอมรวมวัฒนธรรม นิทรรศการจัดแสดงผลงานกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ชิ้น ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ แสดงให้เห็นว่าผู้คนสินค้าและแนวคิดที่หมุนเวียนผ่านเมืองท่าอย่างกรุงมะนิลาและเม็กซิโกซิตี้ทำให้เกิดวัฒนธรรมร่วมกัน เป็นเอกลักษณ์ และเกิดสังคมที่มีวัฒนธรรมผสมผสานกัน ในนิทรรศการมีแผนที่เส้นทางการค้าที่เชื่อมโยงกรุงมะนิลากับต่างประเทศในศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเก้า ความเชื่อมโยงของวัฒนธรรมของเม็กซิโก ฟิลิปปินส์ สเปน แสดงประติมากรรมโบราณวัตถุ เครื่องประดับโบราณ เช่น สร้อยคอ ต่างหูทองคำ เส้นทางเดินเรือ แสดงให้เห็นถึงต้นกำเนิดของสินค้าชนิดต่างๆ และความคิด ความเชื่อของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับเม็กซิโกและยุโรป ผลิตผลจากธรรมชาติเช่นเครื่องเทศ ช็อกโกแลต เป็นเครื่องดื่มยอดนิยมในชนชั้นสูงของสเปน และขยายไปยังยุโรป อเมริกาเหนือ และมาถึงฟิลิปปินส์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ในส่วนนี้มีโบราณวัตถุที่น่าสนใจได้แก่ กาสำรับใส่ช็อกโกแลต มีต้นกำเนิดมาจากหม้อลายครามของจีน นอกจากนี้มีเรื่องอาหาร วัฒนธรรมเรื่องอาหาร พืชที่เป็นอาหารและเป็นเศรษฐกิจสำคัญ เช่น มันฝรั่ง มะเขือเทศ พริก ยาสูบ ข้าวโพด และยางพารา ซึ่งเป็นพืชทางอเมริกาใต้ นิทรรศการเครื่องเงินแสดงให้เห็นว่าเรือเกลเลียนที่ใช้เงินตราเป็นสกุลเงินแรกของโลก และใช้แลกเปลี่ยนทางการค้า มีโบราณวัตถุที่น่าสนใจได้แก่ หีบเงิน ผลงานของช่างชาวจีนและฟิลิปปินส์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากกลุ่มมิชชันนารี สะท้อนการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมเอเชียและความเชื่อจากตะวันตก นิทรรศการเครื่องเรือนและของใช้ชาวฟิลิปปินส์ที่ได้รับอิทธิพลการออกแบบจากจีน ญี่ปุ่น สหรัฐ เม็กซิโก ภูมิภาคยุโรป และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น โต๊ะ ฉากกั้นห้อง และภาพวาดทูตชาวญี่ปุ่น เครื่องกระเบื้องต่างๆ เช่น จาน โอ่ง และขวด
Earlier on, there were actually um,
นิทรรศการสิ่งทอแสดงให้เห็นว่าการค้าทางเรือมีอิทธิพลทางศิลปะด้านแฟชั่น สิ่งทอและเครื่องประดับ เช่น เสื้อคลุมของนักบวช ทำในจีน แต่เข้ารูปในสเปน ผ้าคลุมไหล่ ชุดแต่งงาน และชุดประจำชาติฟิลิปปินส์ที่ทำจากเส้นใยสับปะรด ส่วนการจัดแสดงศิลปะในศาสนาคริสต์อาทิ เครื่องใช้ที่ตกแต่งด้วยภาพของนักบุญในศาสนาคริสต์ของใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์แสดงให้เห็นว่าเส้นทางการเดินเรือทำให้ศาสนาคริสต์แผ่ขยายจากยุโรปเข้าสู่เอเชีย จีน อินเดีย และฟิลิปปินส์ นิทรรศการต้นไม้แห่งชีวิตเป็นผลงานที่สะท้อนการหลอมรวมของสังคม แสดงให้เห็นถึงสีสันและวัฒนธรรม ร่วมกันระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอเมริกาใต้ แสดงภาพความเชื่อมโยงและความสัมพันธ์ระหว่างบรรพบุรุษกับผู้ที่สืบทอด การเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์อารยธรรมเอเชียทำให้เห็นถึงเรื่องของความสัมพันธ์ด้านต่างๆระหว่างประเทศและทำให้คนเห็นว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ดีส่งเสริมสันติภาพและความเข้าใจระหว่างกันวัฒนธรรมไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆและเป็นเรื่องความสัมพันธ์ทางความคิดการค้าศิลปะทำให้เกิดสังคมที่มีการติดต่อค้าขายรับวัฒนธรรมความคิดระหว่างกันแล้วนำมาปรับให้เป็นวัฒนธรรมของตนเกิดเป็นเอกลักษณ์ของประเทศนั้นๆ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสาธารณรัฐสิงคโปร์